สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเบิง ที่ที่สี่หาครับ ยำยาครับนี่ พ่อยาหก ตัวนี้เป็นงานของไอ้ ขั้นอยู่งานครับนี่ หน้าที่ก็จะหกพ่อประมาณเดียวกันครับ น้ำหนักหางอาจจะบ่หลายครับก็เลยบ่มีแห้งกด แต่ได้งูสิงต้มเถอะวะ ก็ถือว่าเขาอยู่ครับ หาง เขาบ่ค่อยลึกปานใดเนาะ นี่ครับให้หนึ่ง คันเก่าคันเดิมแล้วครับ พูด อยากให้มันลงคันแกนกลางว่าเกือบไม่ไม่สุด แต่ว่าสั่นมันกับบ่มีแห้งกดครับ ตัวนี้มันขับยากครับก็เลยได้แปลงคันเร่ง <laughs> ใส่คันเร่งแบบรถฟอร์ดครับเนี่ย บ่บ้านเลี้ยงหางเลยครับตบลงสุดเลย เดี๋ยวบังขาลงครับบัดเพราะว่ากล้องเขาอาจจะบ่ถึงมันไกลครับ มาแล้วครับ งานเพื่อนนี่งานไถนี่ม่อนดีครับ แต่ว่าดันนี่อยากเป็นบ่อยากสู้ งานดันนี่กำลังอยากตกครับ ต้องฝากเป็น แอล ซี หรือว่าโล ซี งานไถกับเขาเลิกอยู่ครับเลิกก็ค่อยเล็กนิดนึง <laughs> โหจะเสียของหมดเลยที่ อย่าถืออย่าซ่าครับโอ้เล่นไปม่วนไป จะเป็นรถรอบเร็วครับ ทาง เกียร์สองนี่ปิวเลย ทางจีไทยได้แต่เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองนี่ ได้แต่ถมห้องงานเพิ่น แต่ถ้าไปกอโบก็น่าจะดีขึ้นอยู่ครับ เปิบ ตั้งหางกดเต็มที่แล้วครับนี่จนพานอาจจะบ่ลงพื้นแล้ว หญ้ากะว่าท่านเราถือว่าแก่คัก หน้าดินก็เริ่มจะมีอาการ แก่นอยู่ครับนิดนึงอยู่ เพราะว่าความชื้นเริ่มบ่ขึ้นมาคักนะ สรุปแล้วก็พอดีสิไถมุนๆนะครับเป็นก้อนหลายไถรอบหลังมัน มันเต้น ไถแบบนี้ส่วนมากจะได้กินงูสิงครับนี่ สิห้อมเขาห้อมเขาแล้วก็คล้องสุดท้ายสังเกตเบิ่งดีๆ ครับเหลือบ่กี่รอบ เบิ่งจากสายตาก็เร็วเลยครับเกียร์หนึ่งก็ได้ แล้วน้ำทางนี่แห้งเป็นตะเบิงครับ เร่งจำๆนี่ห้วย <laughs> ว่ามันผมตั้งไปบุละ รถบ่ค่อยได้เฮ็ดงานครับรถอายอยู่บ้าน ซื้อมาไว้เจ้าของไปยุ่งเทพพุ่นบ่มีคนบ่าย ไปว่างก็จังได้ใช้ โซเฟอร์นี่ไม่ล่าสุดครับนี่ <laughs> น้องชายอยู่บ้านครับพี่น้องกันเอามาหัดใส่ พอมีเวียกเฮ็ด เดี๋ยวเบิ่งหน้างานไปพร้อมกันครับบ่เกินอีกสองรอบ เริ่มบอกไปครับรถตัวนี้เป็นรถสามสูบครับ รอบสุดท้ายแล้วครับน่าจะปิดคลิปได้แล้วรอบนี้ ตีโค้งไกลจักหน่อยเพราะว่าสองเผานี่ มุมโค้งบ่บ่เปิดมาให้หลายครับ ติดอยู่กระทะล้อ กับจุดคานใบมีด ดึงสองเผาออกเสียงบ่เป็นจังซี่นะครับอื้อกลงรถ เสียงสิหนักตลอดเลย ส่งงานรอบสุดท้ายครับรอบนี้ ไหลลงมาแล้วครับ รอบปิดฉาก ครับ ก็ถือว่าส่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ก็มาตรฐานก็ได้ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ครับ ก็สิมีแนวเป็นพวก หญ้าที่เป็นเครือจักหน่อย ก็คือ ตัวนี้ ก็สิบ่ค่อยเข้า เราจังมาลุยกันรอบหน้า ช่วงฝนมาอีกจักสองสามเดือนนะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้เข้าลื่นเข้าเจ้ากระดอกกระเดียหรอกครับ <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ